สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปจ่ายกับข้าวที่รถพุ่มพวงกันนะคะ พายายไปด้วย เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าซื้ออะไรกันบ้างเอ่ยเมนูวันนี้มีอะไรกันเอ่ย ไปค่ะ
เดี๋ยวนั่งดูป้า
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะซิ่งไปแล้วค่ะซิ่งไปแล้วค่ะ คุณดรุณีรอแล้วนะคะรอรถกับข้าวพุ่มพวงตรงนู้นเห็นไหมคะ ตรงนู้นนี่รถพุ่มพวงจอดอยู่ สถานีนู้นเดี๋ยวค่อยมาสถานีบ้านเรา พาชมสวนไปก่อน นี่นะคะ เป็นสีผสมนะคะ ก็ห้อยเป็นระยะอยู่ตรงหน้าบ้าน วันนี้นะคะ เตรียมตัวจัดเมนูวันนี้เมนูอะไรคะ เมนูอะไรดี
ปลาทอด
วันนี้ปลาทอดทำน้ำจิ้มแล้วเหลือพระเอกปลาถ้าปลาไม่มีทำไง
ปลาทู
<laughs> วิ่งปลาทูแทน โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูคุณดรุณีจะได้ปลา หรือว่าจะเป็นปลาทูเมื่อวานปลาอะไรนะเมื่อวานปลาอะไร เมื่อวานซื้อปลา
วานปลานิล
นิล วันนี้จะได้ปลานิลหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวคอยดูกันนะคะ จ๊ะเอ๋มอมแมมมอมแมมมีมาหลบแม่ มอมแมมมีมาหลบมอมแมมบอกว่าหมูแพงต้องมาหลบก่อน เดี๋ยวเจอจับเข้าเขียงแมว ใช่ไหมมอมแมม อ่ะบิดขี้เกียจอีกแล้วบิดขี้เกียจบิดขี้เกียจ ใช่ไหมมอมแมม <laughs> มอมแมมบอกต้องหลบหลบซุ่มซุ่มหมูแพง เออเดี๋ยวแมวหาย อ่ะนอนนอนนอนแอบมานอนตรงข้างๆกระถางด้วยนะดูสิมีการซุ่มด้วย <laughs> นอนดูเขานอนน่ารักนะคะ FC เยอะนะคะมอมแมมเนี่ย มอมแมม โอเคค่ะเดี๋ยวดูรถผักก่อนมาแล้วรถพุ่มพวงเรา อ่ะ ยายจัดค่ะ มาเอาอะไรบอกมา
ดูปลานิลสองตัว
เอาเลยครับ
ปลานิลสองตัวใหม่ๆไหมคะเอาตัวสดๆนะ
สดเลยครับ
ค่ะ สองตัว
เดี๋ยวดูที่
เท่าเมื่อวานไหม
อันนี้ ไซส์ใหญ่ครับ
ไซส์ใหญ่เท่าไหร่เอ่ย
ไซส์ใหญ่นี่50ครับ
โอเคแล้ว
ตัวนี้ตัวละ 40
อ่ะ อันนี้40นี่40ไซส์นี้ยายอ่ะยายโชว์
ดูไซส์ใหญ่ดิ
นี่ค่ะ40
อันนี้ใหญ่
อันนี้50
นี่ใหญ่ครับ
หรือเอาใหญ่ตัว
ใหญ่ตัวเล็ก
ใหญ่ตัวเล็กตัวนะคะ
10 50 90
โอเคค่ะเราได้แล้ววันนี้
หรือจะเอาใหญ่ๆสองตัวเลยก็ได้
ใหญ่มีกี่ตัวคะ
มีตัวเดียวครับ
มีตัวเดียวค่ะ ใหญ่มีตัวเดียว
แล้วเมื่อวานป้าเห็นมีไอ้เนี่ยไอ้ อะไรดอกสโหน่
ดอกสโหน่ไม่มีครับ มีแต่กระเจี๊ยบถั่วพูมะเขือพวง
กระเจี๊ยบถั่วพู
แล้วก็
ใหญ่เอาไหมคะถั่วพู
แตงกวา
แตงกวา
แต่ว่าจะสั่งดอกสโหน่
แล้วแตงกวาถี่ถุงดี แตงกวาหนึ่งถุง พริกนะคะพริกใช่ไหม
เอาไปถุง
พริกถุงหนึ่ง แล้วก็ อะไรดีเอ่ย
แม่เลยไม่รู้จะเอาผักอะไรดี
พริกแกงมีนะครับ พริกแกงก็มี
แอบมาดูขนมก่อน มีขนม มีข้าวเหนียวสังขยา
ครับ ได้ยินคุณป้าพูดเมื่อวานนี้ผมก็หยิบมาด้วย
เอา
ข้าวเหนียวสังขยาได้มาแล้ว
เออ
คุณดรุณีสั่งเมื่อวานได้ด้วย
ได้ยินว่ามีข้าวเหนียวสังขยาไหม
มีกี่ถุงเอ่ยมีกี่ห่อ
ไปเมื่อเช้านี้ไปเจอลูกค้าไปแล้ว4ครับ
เหรอคะ เหรอคะอ๋อ
พวงมา5
<laughs> ยายสายได้อันหนึ่ง อะไรอีกเอ่ย
อ๋อ
เอาไหมยายอ่ะ
ครับผม ผักขาวอยู่นี่ครับ
อ๋อผักกาดขาว
ต้นเท่าไหร่
ต้นละ20
20ค่ะ ยายทำอะไรคะ
ลวก
โอเค
อันนี้ตักทอนเขาแล้วเหรอ
อันไหนครับ
เนี่ยจะรู้ไม่รู้จริง
เนี่ยเหรอ
ต้นเล็กเหรอ
ต้นเล็กเท่าไหร่คะ
ต้นเล็ก15 บาท
ต้นเล็ก15
เล็กสุดเลยเหรอ
เนี่ยเล็กสุด 10 บาทอ่ะ 10บาท
เล็กสุดก็ 10 บาท 10 บาทครับต้นเล็ก10 บาท
เอา10 บาทก็พอละ
กินคนเดียวเนาะ โอ้ย
ได้ไหม
เดี๋ยวนะคะ มีการจะเอาเล็กสุดอีกอะอยู่ข้างล่าง <laughs> ตาดีมากเลยอะโอเค
10 บาทจ้ะ คุณป้าครับ เอาผักอะไรครับ
อ้าวมาอีกแล้ว
เหรอ
มาชมมาชมมาชมพ่อค้า
เดี๋ยวซื้อปลาทอดกินอยากเมื่อวานอร่อย
นะวางก่อนครับ
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวก็ไปผัดเผ็ดเอาให้หมูกิน
โอเคเดี๋ยวคิดเงินคนละเจ้ายายเอาอะไรอีกคะ
ผักก็มีพอแล้วมั้งหนู
20
วันนี้ก็ไปไหนลูกก็บอกว่าไปหลายแห่ง
30อันนี้20บวกเป็น50ครับ
ยายเอาอะไรอีกไหมคะเพิ่มอะไรอีกไหม
อันนี้ 50
เลยไม่ได้มาอุดหนุนแล้วนะ ยายพอ
ของยายพอแล้วใช่ไหม
ขายดีเหมือนกันเนาะ
โอเค จ่ายเงินก่อน โอ้ยไม่พอเอาแบงค์ร้อยมาแล้วก็แบงค์20ไปใบหนึ่ง
เอานี่เอาไม่ทอนให้แม่ใหม่
โอเค
อันนี้110
ค่ะ
ทอน
ทอน10 บาททีละเจ้าทีละเจ้าแป๊บหนึ่งค่ะ
ของครับ
โอเค เอาของคุณดรุณีของคุณดรุณี50 บาท
ครับ 50 บาทรับมา100ทอน50ครับ
ทอน100ก็ได้ค่ะ
โอเคครับ ครับผม
ถือว่าเป็น ติ๊บปีใหม่
จริงมะเขือยาวทอดก็ดีแต่ไม่เอา
อะค่ะยาย
บรอกโคลี่ก็มีนะครับ
อยู่ให้ชอบกินบรอกโคลี
บรอกโคลี่บวบหอม
ชอบมัคคารียังเหลืออยู่
แล้วก็ แตงร้านครับ
ข้าวเหนียวได้อันเดียวให้ยายไง ได้แล้วค่ะเมนูวันนี้ได้ปลาด้วย จบคลิป แต่ไปต่อแล้วเรากับพ่อพุ่มพวงไปก่อน <laughs> เย้
ต่อแล้วครับ
ไปต่อค่ะสถานีต่อไป พุ่มพวงประจำซอย64นะคะ ได้แล้วค่ะกับข้าวนี่มีอะไรบ้างวันนี้ยายจะเป็นเชฟนะคะวันนี้ทำปลาทอดอีกแล้วเมื่อวานติดใจนะคะเมื่อวานปลาทอดติดใจวันนี้เอาใหม่ค่ะ เมื่อวานหลานชายชมว่าปลาอร่อยมากวันนี้จัดอีกแล้ว ยายบอกถ้าใครชมอร่อยเมนูนั้นจะอยู่อีก 2-3 วัน <laughs> นี่นะคะได้ด้วยแล้วแถมได้ข้าวเหนียวสังขยาที่ตัวเองโปรดปรานเมื่อวานนี้สั่งเขาซื้อค่ะ อยากกินขนมเขาก็จัดมาให้เลย พ่อค้าใจดีมาก แต่จัดมาอันเดียวไงเนี่ยเราอดนะ อดเลย โอเคค่ะเดี๋ยวดูตอนที่ยายทำปลาทอดเสร็จนะคะว่าจะเป็นยังไงแต่น้ำจิ้มเสร็จแล้วโอเคค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะฝากติดตามแม่แม่เดย์ด้วยนะคะ วันนี้เป็นผู้ช่วย สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ2ตัว ไม่อยากตกสายตาเลยอะลบสายตาก่อนโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะเดี๋ยวเราลองมาดูตอนสุกนะคะว่าจะ เหลืองกรอบขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูชมน้ำจิ้มก่อน นี่ค่ะปลายังไม่เสร็จเลยนะคะแต่ว่าน้ำจิ้มคุณดรุณีทำเสร็จแล้ว มีน้ำจิ้ม แล้วก็พ่วงด้วยน้ำพริกกะปิอีก1ถ้วย วันนี้คงจะแบบว่าเขาเรียกว่าเจริญอาหารแน่ๆเลย นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า น้ำจิ้มกับน้ำพริกกะปิ อันไหนจะเย่กว่ากันนะคะ แก้มกับปลาอันไหนจะอร่อยสุด เดี๋ยวมาดูตอนพระเอกสุกนะคะ สวัสดีค่ะ